เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
ที่ศูนย์เรียนรู้สุมนทาท้ายดงหมู่ที่สี่ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีพิธีปิดการอบรมโครงการสร้างชีวิตให้สตรีและครอบครัวหลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยมีนายนาวินสังฆมาศนายอำเภอวังโป่งเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางสาวชนภาเมืองแป้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงพัฒนาชุมชนอำเภอวังโป่งและบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนร่วมในพิธีปิดสำหรับการอบรมการทำผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกได้ทำการอบรมมาจนครบหนึ่งร้อยสี่วันผู้เข้ารับการอบรมได้เรียนรู้จากการทำผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกในรูปแบบต่างๆเช่นกระเป๋าตะกร้ากล่องใส่ทิชชู่หมวกซึ่งทางศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปางคาดหวังว่าผู้เข้ารับการอบรมในโครงการนี้จะสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกได้เป็นอย่างดีและจำหน่ายได้มีตลาดรองรับซึ่งจะทำให้มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมั่นคงอย่างยั่งยืนภายใต้การสนับสนุนและเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายจากเครือข่ายและหน่วยงานที่สนับสนุนนอกจากนี้ทางศูนย์เรียนรู้จะมีการติดตามผลพร้อมสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มและจะมีการอบรมเพิ่มเติมในครั้งต่อไปด้วย